จิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้พุทธวัจนะวันนี้เราก็มารับอาหารเช้าอาหารใจ ทานอาหารใจกันซะก่อนแล้วพอใช้สายหน่อยเราค่อยทานอาหารกายที่จริงเรื่องของอาหารเนี่ดูดูมันก็ซ้ำซกำซักจำเจนะบ,บางท่านอาจจะเบื่อเพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับว่าเราทานแต่ของเก่าๆแต่ก็น่าเห็นใจนะแต่ว่าถือว่ามันมีสาระมีประโยชน์เราก็น่าจะทานเข้าไป อันที่จริงเนี่ยอาหารเนี่ยเขาไม่เบื่อหรอกอาหารเนี่ยเขาก็ทําหน้าที่ให้ประโยชน์กับร่างกายและก็จิตใจเท่านั้นเองเขาไม่ได้เบื่อแต่ว่าผู้ที่เบื่อนั้นน่นไม่ใช่อาหารเป็นเรื่องของจิตใจจิตใจต่างหากนะเป็นผู้ที่ไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ในความคิดในกิเลส ที่มันจอนเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราเราก็ต้องมีสติตั้งหลักทำความรู้สึกตัวรู้ให้ทันรู้ให้ทันความคิดให้ทันอารมณ์ที่จอนเข้ามาสู่จิตในแต่ละวันเนี่ยมีมากอย่างเช่นความอยากความอยากที่เขาเรียกว่าเป็นความโลภเราเคยมีไหมถ้ามันเกิดความอยากอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีสติรู้ให้ทันมันไม่อยู่ที่ไหนละครับความอยาก ไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราดูลงไปที่ใจเราเลยเนี่ยดูในอาการของมันที่มันกําลังอยากเต้นเร่าๆอยู่ในใจิตใจอยากได้เรือเกินเนี่ยไอสิ่งเนี้ยก้าวของเครื่องใช้อยากได้เรือเกินอยากจะไปหาไปซื้อมาหรือแม,ม้กทั้งอาหารที่เราอยากที่เราชอบต้องรู้ให้ทันก่อนไม่ต้องไปห้ามหรอกครับรู้ให้ทันในความอยากแล้วก็อย่าไปทําตามมัน ถ้าเราไปทําตามความอยากเนี่ยเราก็ต้องตกเป็นทาสเขาตลอดไปสมมุติว่าเราอยากจะดื่มสุราเราก็อย่าเพิ่งดื่มให้รู้ทันในความอยากนั้นซะแล้วความอยากนั้นก็จะหายไปถ้าเขาไม่หายเราก็ต้องมีวิธีการที่จะเปลี่ยนอารมณ์มารู้ที่กายเคลื่อนไหวสะบ้างจับหลักการเคลื่อนไหวที่กายกระดิกนิ้วมือเล่นถูนิ้วมือไปมาให้รู้สึกตัวอยู่กับ กายเนะียนะ่ยมันไม่อยากความอยากมันเกิดขึ้นที่จิตที่ความคิดพอเราไม่สนใจในอารมณ์ของความอยากในความคิดที่จะอยากเนะี่ยอาการเหล่านั้นก็จะหายไปอย่าไปทำตามถ้าเราทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็รู้จักต่อรองเขาบ้างต่อรองอ่ะตอนนี้ยังไม่ทำตามอะเอาไวตา้ตอนได้สายตอนกลางวันตอนเย็นๆนีน่ฝึกเที้ยต่อรองเขาบ้างอย่าตกเป็นทาสรับ ให้เป็นนายเขาสักเปาการต่อรองแต่ละครั้งเนี่ยสติมันเกิดมันได้ปฏิบัติธรรมฝึกเที่ยต่อรองมันไม่เที่ยงหรอกความอยากมันก็มีอาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพอเวลาล่วงเลยไปแล้วทิมก็าหายบางทีก็ลืมลืมอยากถ้าเราไปทําตามความอยากเช่นเราอยากจะดื่มสุราอพอเราไปดื่มทําตามความอยากแล้วก็ไปดื่มพอดื่มแล้วมันก็ติดเนี่ย ติดแล้วมันก็สร้างความเคยชินที่จะอยากขึ้นมาอีกเราต้องตัดกระแสของความเคยชินซะไม่ทําตามไม่ตกเป็นทาสของความอยากเป็นนายของความอยากซะบ้างใช้ความอยากให้เป็นประโยชน์ซะอยากทําความดีอยากปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยอยากทําประโยชน์เป็นนายหรือบางทีมันเกิดความโกรธอารมณ์โกรธที่เป็นโทสะเนี่ยเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ ให้มีสติรู้ทันซะก่อนความโกรธเนี่ยไม่ได้อยู่นอกตัวเราหรอกไม่ได้อยู่ที่คนอื่นอยู่ที่ใจเราความโกรธที่ใจเราให้มีสติรู้ให้ทันอ๋อนี่มันโกรธแล้วนะเนี่ยอ้อความโกรธไปอย่างนี้เองนะอย่าไปทําตามความโกรธสังเกตอารู้สักหน่อยถ้าเราไปทําตามความโกรธเนี่ย เราก็จะต้องต่อเวรต่อกรรมต่อภพต่อชาติมันก็ไม่สิ้นสุดมันเป็นการสร้างความเคยชินที่จะโกรธที่จะงุดหิดแม้แต่อารมณ์ไม่พอใจเล็กน้อยเราต้องรู้จักที่จะมีสติรู้ทันแล้วก็เอาชนะให้ได้โดยที่ไม่ต้องทำตามเราก็ไม่ต้องไปสร้างภพสร้างชาติต่อเวรต่อภยัยต่อไปสำคัญนะความโกรธมันทำให้เราตกนรก ตกอบายภูมิหรือบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกตัวเกิดความหลงขึ้นในจิตใจเราขาดสติไม่รู้บาปบุญคุณโทษอันไหนประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ขาดความรู้สึกตัวเนี่ยคือความหลงความหลงนี่สําคัญมากความหลงนี่มันทำให้เราต้องโลภเพราะหลงจริงโลภเพราะหลงจริงโกรธเพราะหลงจึงอยากเพราะหลงจรงทุกข์ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวแล้วเนี่ย ความหลงก็จะหายไปทุกครั้งที่เราหลงหรืมสติแต่พอเรารู้สึกว่าเราหลงหรืมสติแล้วสติก็เกิดขึ้นทันทีเลยพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ทันทีเลยความโลภก็ดีความโกรธก็ด,คกด,กดีความหลงก็ดีอันนี้คือนานมธรรมนะคืออาการมันไม่ใช่จิตจิตคือผู้รู้ในอาการไม่ใช่อันเดียวกัน เราอย่าไปเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวเราอันนั้นคือแขกที่จอดมาสู่จิตชั่วคราวคําว่าแขกเนี่ยเขาอยู่ไม่นานหรอกเขาผ่านมาแล้วเขาก็ผ่านไปจิตผู้รู้เนี่ยคือสติเนี่ยมันก็ทำหน้าที่รู้ไว้เฉยอย่าเอากิเลสเป็นเราอย่าเอาตัวเราเป็นกิเลสให้มันแย,ก,ยกกันจิตก็จิตกิเลสก็คือกิเลสใช่ไหม กิเลสคือนาม,มาทำสตินี่ก็นาม,มาทำจิตนี่ก็นาม,มาทำใ่มนี่แหละการเจริญสติเนี่ยคือเอานามดูนามเอาจิตดูจิตเอาสติดูจิต,อ,ต,จตอันนี้เป็นภาษา,ษาธรรมความโลภความโกรธความหลงคือกิเลสที่จริงเขาก็เป็นครูของเราได้เหมือนกันนะ,ะกิเลสเนี่ยก็คือครูของเราคือมาสอนจิตเราให้รู้จัก เท่าทันในอารมณ์เท่าทันในกิเลสไม่ให้ยึดติดเพราะว่าภาวะของกิเลสเนี่ยเป็นสภาพของความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์จะว่าไปแล้วก็คือเป็นอบายภูมิก็ว่าได้เราอย่าไปเชื่อเรามีสติรู้ทันเข้าไว้เท่ากับเป็นการปิดประตูอบายภูมิเลยปิดอบายภูมิได้เลยถ้าเราไปยึดติดว่าความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหล,ลงก็ดี เป็นตัวเราของเราแล้วก็เราก็ตกอบายภูมิในปัจจุบันทันทีเลยแต่ถ้าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นมาคือความโลภความโกรธความหลงความพอใจความไม่พอใจเนี่ยมันแสดงตัวขึ้นมาเนี่ยเรามีสติรู้ทันรู้ทันแล้วก็ม่ยึดติดว่าเป็นเราซะถ้าเราปิดประตูอบายภูมิได้ถ้าเราไม่ตกอบายภูมิในปัจจุบันแล้วก็เมื่อเราตายไปแล้วมันก็ไม่ตก มันคนสงสัยว่าน,นี่เราตายแล้วจะไปไหนเราจะตกอบายภูไหมจะไปสุกติหรือทุกติเนี่ยไม่ต้องไปสงสัยดูอารมณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงแล้วก็มันตกแล้วในปัจจุบัน,นไม่ต้องรอไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าเรา,เรามีสติรู้ทัน,นอาการเหล่านี้เนี่ยในความโลภความโกรธความหลงรู้ทันแล้วก็ไม่ทําตามเนี่ย เราปิดประตูมันได้เลยว่าเลาะเยาะกิเลสได้กิเลสคือน,นามธรรมาสติผู้รู้นี่คือน,นามธรรมาไม่ใช่เราต้องคู่เลยเป็นเรื่องของธรรมชาติกับธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมะเนี่ยจิตจะบริสุทธิธ์เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยให้เรามารู้ตรงนี้ให้รู้ตรงที่กายที่ใจการมีสตินี่แหละมีประโยชน์มาก สติเนี่ยจะเป็นเครื่องกั้นกระแสของอารมณ์และความคิดที่จะมาปรุงแต่งจิตอารมณ์และความคิดนั้นเราห้ามไม่ได้หรอกเขย่อมเกิดขึ้นตามธรรมชาติย่อมมีขึ้นตามธรรมชาติแต่เราสามารถที่จะมีสติรู้เท่าทันในอารมณ์เหล่านั้นแล้วก็ไม่เป็นไปตามอารมณ์จะทำอย่างนี้ได้นั้นก็ต้องฝึกสติ ฝึกทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอๆกับชีวิตของเราในแต่ละวันเราทำอะไรอยู่ก็ให้รู้สึกตัวเราจะอยู่ที่ไหนก็ให้รู้สึกตัวที่ที่เราอยู่นั้นจะเป็นที่สงบหรือไม่สงบเราสามารถที่จะรู้สึกตัวได้มีสติได้ขณะที่เรามีความทุกข์เราก็มีสติได้ขณะที่จิตใจเราวุ่นวายฟาุ้งซ่านเราก็มีสติได้เรียกสติกลับมา มาเคลื่อนไหวที่กายก่อนก็ได้กระดิกนิวน้วมือเคาะนิ้วมือเดินเร็วๆตบหน้าตัวเองบ้างให้มันตื่นให้มันรู้เนี่ยอันนี้เป็นการช่วยช่วยเรียกสติให้มันกลับมาอันนี้คือผู้ที่ใหม่แต่ผู้ที่ทําจนชํานาญแล้วเนี่ยไม่ต้องก็ได้ทุกครั้งที่มันคิดเราก็รู้ทุกครั้งที่มันฟุ้งเราก็รู้ทุกครั้งที่มันหลงเราก็รู้แค่รู้เท่านั้น ให้ใส่ใจสักหน่อยใส่ใจในการกระทาของเราสักหน่อยใส่ใจคือการเอาใจใส่กับการใช้ชีวิตของเราทําไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บสภาวะของความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเต็มขึ้นมาเองจิตใจเราจะเต็มด้วยความรู้สึกตัวกิเลสก็จะเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราต้องมีศรัทธาถ้ามีศรัทธาแล้วก็อยากจะปฏิบัติสร้างศรัทธาขึ้นในจิตใจเราเมื่อมีศรัทธาแล้ว แล้วก็จะมีความเพียรต้องมีความอดนทนทําให้ต่อเนื่องทําให้ต่อเนื่องนานๆมันหลงแล้วก็แล้วไปเราก็เริ่มต้นที่รู้สึกตัวใหม่ทําให้ถูกวิธีทําสบายๆนะอย่าไปเคร่งเครียดยิ้มๆจิญสติแบบยิ้มๆใจจะเป็นปกติจะเป็นกลางนี่แหละคือทางสายกลางเป็นทางที่ สะดวกสบายนะขอให้เราปฏิบัจจติจรนสติสืบต่อไป